เน้นความเป็นสามมิติว่าป้อมเนี่ยมีรูปทรงยังไง มีกี่ชั้นว่าจริงๆนะมีสามชั้น สีที่เราเลือกเนี่ยเป็นสีออกม่วงๆชมพู มีความหมายคือเรื่องของความรักและความสันติความสงบ ซึ่งคิดว่าเหมาะสมกับป้อมพระสุเมรุ เพราะว่าเป็นป้อมปราการก็จริง แต่ว่า <laughs> เราไม่เคยมีข้าศึก <laughs> คือเพราะฉะนั้นป้อมเนี่ยก็ไม่ได้เคยแบบผ่านศึกสงครามอะไรนะคะ ก็ก็อยู่ในช่วงที่บ้านเมืองสงบ โครงการวิจัยนี้นะคะเป็นโครงการวิจัยชื่อว่าการศึกษาและพัฒนาอัตลักษณ์ยามค่ำคืนนะคะของย่านเมืองเก่า โดยที่เราเนี่ยใช้เกาะรัตนโกสินทร์เนี่ยเป็นพื้นที่กรณีศึกษานะคะแล้วก็สิ่งที่เราเน้นก็คือว่าเราสร้างกระบวนการที่มันมีส่วนร่วมนะคะกับทุกภาคส่วนว่าจะเป็นชุมชนนะคะแล้วก็ทั้งภาครัฐภาคเอกชนนะคะเกาะรัตนโกสินทร์เนี่ยชื่ออย่างเป็นทางการนะคะจะมีคำว่านพรัตน์ราชธานีนะคะเราก็ใช้คำว่านพรัตน์เนี่ยซึ่งหมายถึงอัญมณีมงคลเก้าประการนะคะที่เราสามารถนำองค์ประกอบมาใช้นะคะโดยเฉพาะเรื่องของสีกับเรื่องของความเป็นประกาย คิดว่าน่าจะเหมาะสมแล้วก็ส่งเสริมกับโบราณสถานนะคะแล้วว่าสิ่งที่มีอยู่ในเกาะรัตนโกสินทร์ได้ค่ะ layer ที่หนึ่งเนี่ยก็แน่นอนก็เป็นอาคารสำคัญเป็นแลนด์มาร์คนะคะหรือว่าที่ใช้เป็นจุดหมายตาแล้วก็โบราณสถานคือเป็นสถานที่สำคัญนะคะอันนั้นที่หนึ่งส่วน layer ที่สองเนี่ยจากแม่น้ำเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันยังขาดการเชื่อมโยงทางสายตานะคะ layer ต่อมานะคะก็จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกละกันแล้วก็เป็นพื้นที่สาธารณะสะพานนะคะทางเดินท่าเรือที่ที่คิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่บอกเล่าถึงวิถีชีวิตของคนกรุงเทพเนาะที่แบบเราใช้เรือด่วนใช่ไหมคะขึ้นเรือเราก็ต่อรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเดินไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทั้งการปรับภูมิทัศน์และการออกแบบแสงสว่างเนี่ยช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนที่อยู่ในเมืองไปด้วยนะคะ คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าทางภาครัฐสนใจอาจจะลองทำเป็นเหมือนต้นแบบจากแม่น้ำมาคลอแล้วก็ไปจบที่ภูเขาทองอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือให้มันเป็นรูทที่แบบเห็นชัดเจนนะคะถ้าแสงสว่างมันทำให้คนรู้สึกปลอดภัยแล้วก็คือมันสวยงามน่าเดินคนก็อาจจะออกมาใช้สวนสาธารณะนะคะเดินจากตรงนี้ไปตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกเดินได้ปลอดภัยก็อาจจะลดการใช้รถสภาพแวดล้อมก็จะดีขึ้นแล้วเวลาคนออกมาใช้เนี่ยมันก็เกิดการเหมือนเป็น surveillance ไปในตัวนะคะความปลอดภัยมันก็จะมาจากการที่มีคนมากขึ้นอะมามาใช้พื้นที่เพราะฉะนั้นในทางเศรษฐกิจนะคะแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันน่าจะดีขึ้นนะคะ ในพื้นที่สาธารณะเนี่ยมันควรจะมีแนวทางหลักนะคะเพื่อที่ว่าให้แสงสว่างเนี่ยมันก็จะได้ไปในทิศทางเดียวกันนะคะแล้วก็ส่งเสริมทั้งจะมรดกทางวัฒนธรรมหรือว่าวิถีชีวิตของคนที่ยังใช้เมืองอยู่ค่ะ